สวัสดีครับวีระคาร์เซอร์วิส อ่าวันนี้จะมาให้ดูนะครับอ่า Ford Focus นะครับ Ford Focus เกียร์ Power Shift Dual Clutch แห้งนะครับ อันนี้เครื่องเบนซินนะครับเป็นเครื่องเบนซิน อาการเกียร์ เข้าเกียร์ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับรอบสูงนะรอบสูง ลากรอบสูงครับกว่าจะเปลี่ยน บางครั้งก็ไม่เปลี่ยนนะครับ จากหนึ่งไปสองนี่รอบสูงมากรอนานนะครับกว่าจะเปลี่ยนนะครับ ฟอร์ด โฟกัสนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบขับดูนะอันนี้ยังไม่ได้ซ่อมนะ อันนี้ยังไม่ได้ซ่อมนะครับเดี๋ยวมาทดสอบดู เป็นยังไง เลขไมล์สองแสนห้านะสองแสนห้านะครับ หน้าจอจริงๆจะขึ้นมีข้อความว่าเอ่อ Transmission malfunction นะครับก็คือ เกียร์ผิดปกตินะครับมีอาการผิดปกติ ตอนนี้อ่ามีโค้ดนะมีโค้ดเกียร์ด้วยหลายอย่างอันนี้ อ่าเดี๋ยวเรา ทดสอบก่อนอ่ะถอยหลังอ่า ถอยหลัง อ่ะถอยหลังพอได้ N D อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งดูนะ รอบสูงแค่ไหนนะครับ อ่ะไป เกียร์หนึ่งรอบสูงมากฮะไม่เปลี่ยนเลยนี่เกียร์หนึ่งนะ อ๋อรอบสูงมาก เกียร์ไปสองได้นี่กระตุกอ่ะโทรศัพท์มาแล้วผมปิดนะปิดนะ โทรศัพท์นี่เหมือนจะรู้ <laughs> ถ้าไม่ถ่ายคลิปไม่โทรมาครับ นะถ่ายคลิปปุ๊บโทรปั๊บอ่า อ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะอันนี้อยู่เกียร์สี่ เดี๋ยวนะ ลง อันนี้คือบอก สถานะเกียร์นะ อ่ะเกียร์หนึ่งปึ๊บอ่ะออกตัวใหม่ หนึ่ง โอ้รอบสูงมากรอบสูงเกิน โอ้ยสูงเกินไปรอบสูงเกิน สูงมากรอบสูงมาก นี่กดคันเร่งไม่เยอะนะกดคันเร่งไม่เยอะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆไต่ไปดูถึงเกียร์หกเลย Ford Focus ครับ เครื่องเบนซินนะครับ Power Shift Dual Clutch แห้งนะครับอันนี้ อ่ะเกียร์หกมานะเกียร์หกมีนะครับเพียงแต่ว่าอัตราการเปลี่ยนเกียร์นะครับการเปลี่ยนเกียร์รอยต่อเกียร์ ไม่นุ่มนวลฮะมีช่องว่าง นะครับ เดี๋ยวทดสอบขับดู อาจจะจอด จอดก่อนออกตัวใหม่ นะครับเดี๋ยวออกตัวใหม่ เกียร์ลงไหมอ่าลงนะเกียร์หนึ่งลง อ่ะออกตัวไป หนึ่ง กระชากด้วยกระตุกด้วยวืดๆเลย โอ้รอบสูงเกินไป รอบสูงเกินไป โอ้หนึ่งไปสองรอบสูงเกินนะครับ โอ้กระตุกรอยต่อเกียร์กระตุกด้วยครับ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้ครับวีระคาร์เซอร์วิสนะครับ ซ่อมเกียร์ อ่าเกียร์ออโต้ครับ Power Shift Dual Clutch แห้งนะครับ อันนี้เป็น Ford Focus นะฮะ Ford Focus นะครับ พอขับได้นะเดี๋ยวข้อความจริงๆมันที่จริงมันมีข้อความเอ่อ Transmission malfunction นะครับ เกียร์ เกียร์ผิดปกติ เกียร์บกพร่องนะครับ อันนี้ผมได้กดกดหน้าจอหายไปแล้ว นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ ซ่อมได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้นะฮะ เกียร์ ออโต้ครับ Ford Focus เครื่องเบนซินครับ Power Shift Dual Clutch แห้งนะครับคลัตช์แห้งไม่ใช่คลัตช์เปียกนะครับ <laughs> ขอบคุณครับวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ